ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพังงานะคะ เพื่อที่จะมาทดสอบเจ้าตัวนี้ Hyundai STARGAZER นะคะเป็นรถมินิ เอ็ม พี วี กำลังกระทัดรัด ซึ่งเขามีมาให้เลือกกัน สอง รุ่น ก็คือเป็นแบบ หก ที่นั่งกับ เจ็ด ที่นั่งอ่าก่อนที่เราจะไปรู้จักกับเขาเนี่ยเรามาดูหน้าตารถกันก่อนดีกว่า เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะรถ Hyundai เนี่ยเขาออกแบบหน้าตารถเนี่ยมาคล้ายๆกันกับเจ้าตัว Staria นะซึ่งออกแบบมาคล้ายกับเจ้ารถ Staria นะคะซึ่งเป็นรถตู้นะตรงนี้เราจะเห็นตรงนี้เส้นสายตรงนี้คือ Daytime Running Light ซึ่งมีอยู่สองฝั่ง ตัวนี้เขาก็ทำเป็นเส้นเหมือนเส้นหลอกมานะให้เห็นเหมือนตรงนี้ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเหมือนเพชรเลยดูสิมีเงาเป็นเงาเงาเขาทำให้เป็นเงา มันก็เลยดูมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้น ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะเราก็จะเห็นว่าโฉมด้านหน้าเขาเนี่ยมันจะดูหรูอะเรียกว่าเป็นรถดูทันสมัยต้องบอกอย่างนี้นะเรามาดูตรงกระจกนิดนึง กระจกตรงเนี้ยเห็นไหมคะว่าตรงเสา เอ เนี่ยเขาจะลาบขึ้น มันจะทำให้หลักของพลศาสตร์เวลาขับเนี่ยมันจะลู่ลม เวลาปะทะลมมันไม่ปะทะอย่างอย่างแรงอ่ะมันก็เรียบแล้วก็ aerodynamic มันก็จะมาถึงด้านหลังนะตัวด้านข้าง เรามาดูด้านข้างหน่อย โอ้โห อันนี้ก็ชอบนะ ล้อเขาเนี่ยแม็กเนี่ยออกลายแบบสวยอ่ะ ขนาด สิบหก นิ้วนะแล้วก็กระจกมองข้างเขาก็จะมีเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเขาก็จะมีไฟด้วย แล้วก็มี blind spot มาให้ด้วยทั้งสองด้านนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังเอาแบบเร็วๆกระชับกันนิดนึงนะ ซึ่งไฟท้ายเขาเนี่ยเขาบอกว่าออกแบบมาเป็นรูปตัว S นะ เวลาเราเบรกไฟจะติดตรงนี้นะติดตรงนี้ แล้วก็ติดตรงนี้ถ้าเป็นไฟเบรกนะ แต่ถ้าเกิดเราเปิดไฟหมายถึงว่าแสงไม่พอแล้วแล้วเราทำการเปิดไฟตรงนี้เขาจะติดด้วย เราก็จะเห็นว่าเขาเป็นรูปทรง S นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Hyundai แล้วก็รุ่น STARGAZER เดี๋ยวเราเปิดดูด้านในกันหน่อยไหนๆมาด้านหลังแล้วดูไปเลยแล้วกัน ด้านหลังเนี่ยเบาะเขาเนี่ยจะเป็นรถคันนี้ที่เราเอามาเนี่ยเป็นรุ่น Smart หกที่นั่งนะคะเบาะด้านหลังเนี่ยพับเก็บได้ราบเรียบเลย เราจะเห็นว่าโอ้โหทุกตำแหน่งเนี่ยเบาะนั่งของเขาเป็นแบบ captain seat ก็คือแยกอิสระจากกันนะและที่สำคัญตัวนี้เราให้ดูจากข้างหลังนะ เราก็เลยจะบอกว่ามีที่ชาร์จตรงนี้แต่ว่าต้องมีตัวอะแดปเตอร์เสียบแปลงนะคะข้างหลังมีที่เก็บของ ที่เก็บแก้วน้ำคันนี้เขามีมาให้กันถึง สิบเก้า จุด โอ้โห เก็บกันเยอะแยะเลยทีเดียว มากันหกคนก็กินกันกินกันคนละสองสามขวดอะนะนะอ่าฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านในไปดูด้านในกัน พอเข้ามาถึงด้านในนะคะตรงนี้เบาะนั่ง เดี๋ยวเขาเช็คก่อนปรับได้ ไหมอ๋อปรับได้ความสูงนี่ทั้งสูงทั้งต่ำได้หมด ตัว พวงมาลัยยืดได้ขึ้นลงได้ปรับได้สี่ทิศทาง อันนี้ถือว่าโอเคเลย เรามาดูด้านหน้าตรงนี้หน่อย จอที่เขาทำมาเนี่ยเป็นระบบทัชสกรีนนะ แล้วก็มีเป็น manual สำหรับใช้มือปรับ ตรงนี้นี่ไฮไลท์ตรงสำคัญตรงนี้เราเห็นไหมว่าเส้นสายตรงนี้ไปถึงด้านแอร์ตรงโน้นนะเขาบอกว่าตรงนี้มีที่เก็บของ อาจจะเก็บแบงค์หรือว่าเอาไว้ซ่อนตังค์นิดๆหน่อยๆได้นะ ที่สำคัญตรงนี้ มีที่ชาร์จให้ด้วย แล้วก็มี ยู เอส บี ให้ด้วย บอกว่าเขาให้มาทุกตำแหน่งเลยไอตัว ยู เอส บี เนี่ย แถวสองก็มีตัวปรับยังเป็น manual อยู่เหมือนเดิมขึ้นลงนะ ส่วนตัวพวงมาลัย เรามาดูพวงมาลัยว่าปุ่มควบคุมต่างๆ เนี่ย เราสามารถสั่งงานเขาได้ตรงพวงมาลัยเลย แล้วก็จะไปขึ้นให้เห็นตรงหน้าจอนะ ส่วนระบบความปลอดภัยเนี่ยเขาก็มีให้มา โอ้โห ต้องบอกว่า เยอะพอสมควรเลยอะไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกป้องกันล้อล็อกนะ แล้วก็มีระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส ซี ระบบควบคุมการทรงตัว อันนี้เขาก็ให้มาด้วยนะ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มี ระบบอะไรอีกอะระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหันนะ เมื่อกี้เราไปนั่งด้านหน้ากันแล้วใช่ไหมทีนี้เรามาดูด้านหลัง จุดแรกเลยของฝั่ง คนนั่งนะ ก็คือคนนั่งข้างคนขับเนี่ยเขาก็จะมีตรงนี้ด้วย เหมือนเป็นที่ใส่แก้วแล้วก็ที่วางอาหารหรือเราจะวางอะไรเล็กๆน้อยๆสำหรับเด็กก็ได้จะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็มีจุดพับ ด้านฝั่งคนขับเนี่ยเขาจะมีช่องอันนี้ช่องเยอะมากเลยนะ ใส่มือถือก็ได้ใส่เอกสารหรือจะใส่อะไรก็ได้ ที่สำคัญ จุด ยู เอส บี ตรงนี้มีให้มาอีกสองจุด แล้วก็นี่ที่วางแก้วไอ้ตรงนี้รูใหญ่มากนะ ที่วางแก้วเนี่ยที่เขาบอกทั้งหมด สิบเก้า จุดเนี่ย ด้านหลังเนี่ยก็มีหนึ่งเปิดประตูออกไปเราจะเห็นวางได้อีกสามขวดนะ ฝั่งละสามขวดก็หกละ แล้วก็เบาะนั่งที่บอกตรงนี้ งานละเอียดนะเขามีที่เก็บตรงนี้ให้ด้วยอ่ะ คือไม่ได้ห้อยอย่างเงี้ยเหมือน บางคันก็ไม่มีที่เก็บนะ แล้วก็นั่งสบาย เบาะไอ้นี่ปรับได้ ปรับขึ้นลงได้นะเบาะตรงนี้ปรับขึ้นลงได้ตาม สรีระเราเลย ที่พับแขนก็พับขึ้นได้ การเดินจะบอกว่าเป็นรถหกที่นั่งทำให้เดินสบาย แล้วก็มานั่งด้านหลังได้สบายตอนนี้เราเลื่อนเบาะเดี๋ยวขออนุญาตกลับมาอีกนิดนึงเลื่อนเบาะมาข้างหน้าก่อน แล้วเรามาลองนั่งดูโอ้โหข้างนี้ก็นั่งได้สบายนะ ตรงนี้เป็นสายปรับเบาะเอนได้ และเอนได้ลึกด้วย แล้วดูเข่ายังเหลือ เพราะเราตัวเราตัวเล็กไงร้อยห้าสิบห้าก็คือนั่งสบาย มีที่ใส่แก้วน้ำมีที่ใส่ของ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือของกิ๊บเนี่ยยังมีที่เสียบชาร์จ ฉะนั้นทุกตำแหน่งของรถคันนี้ไม่ต้องแย่งกัน และนี่ก็คือภายในที่มีความอู่อากว้างขวางสบายมากๆ นั่งสบาย นั่งคันนี้ไม่ต้องกลัวร้อนนะ ด้านหน้าแอร์เขาว่าพอเพียงแล้วนะ ดูข้างหลังนี่ ราวแอร์มาเนี่ยมีทั้งหมดที่สี่ช่อง และที่สำคัญปรับตรงนี้ได้ เลือกเอาเลยว่าเราจะเอาอุณหภูมิเท่าไหร่ไม่ต้องไปให้คนข้างหน้าคอยปรับให้นี่ ปรับตรงนี้ได้เลย แอร์เย็นมากอะนะ เรารู้จักทั้งภายนอกและภายในของเจ้า STARGAZER กันแล้วนะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราออกไปลองขับกันดีกว่าว่าเขาจะเป็นยังไง ไป หลังจากที่เราได้ไปทดลองขับกันแล้วนะ ต้องบอกเลยว่าเจ้า Hyundai STARGAZER คันนี้โอ้โหเป็นรถมินิ เอ็ม พี วี ที่ขับสนุกมาก ขับสบายน้ำหนักพวงมาลัยกำลังดี ไม่ได้เบาไปไม่ได้หนักไปนะ แล้วก็ปุ่ม control ต่างๆ ก็อยู่ตรงพวงมาลัยทำงานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นตะกี้นี้เราลองไปขับอยู่ประมาณ แปดสิบ กิโล ก็คือรอบๆของพังงาเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าการออกตัวก็ดี ขึ้นลงทางลาดชันเขาก็ดี เข้าโค้งก็เกาะถนนดี แล้วก็ลองมานั่งด้านหลังด้วย เพราะว่าไปกับเพื่อนประมาณ สองสาม คนนะ นั่งด้านหลัง ด้านหลังนั่งก็ไม่โคลงเคงนะ ด้านหน้านี่ไม่ต้องพูดถึงเรา ถ้าถามว่าเราชอบไหม เราชอบนะ แล้วก็ด้านหลังแถวสามก็ลองมานั่งแล้ว ก็นั่งสบาย ก็คืออาจจะมีความรู้สึกบ้างไม่เหมือนแถวกลาง แต่ว่าอาจจะมีแบบเหมือนมีความรู้สึกเด้งบ้างอะไรเงี้ย เพราะมันเป็นแถวหลังสุด แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียด จะต้องบอกเลยว่าเมื่อทดลองขับแล้วเนี่ย รู้สึกชอบไหม ชอบ หน้าตาของรถชอบไหม ชอบ ราคามันอยู่ที่เราจะเลือก เพราะว่ามีให้เลือกกันถึง สี่ รุ่น ตัวนี้ย้ำอีกทีเป็นตัว smart หกที่นั่ง นั่งสบาย เข้าออกสะดวก ดังนั้นถ้าใครชอบเจ้า STARGAZER แนะนำเลยว่าไปทดลองขับได้ที่ศูนย์บริการทั่วประเทศไทย ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ Hyundai นะคะที่เชิญเรามาได้ทดลองขับเจ้าตัว STARGAZER ครั้งนี้นะคะ แล้วก็ส่วนใครชอบก็ ไปลองขับได้ที่ศูนย์บริการทั่วประเทศไทย สำหรับวันนี้เราก็ต้องจากกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปขับรถอะไรไปทดสอบรถอะไร ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องทาง AutovisionMag ดอท คอม ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ